สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พาเช็คซิม ดี แท็ก นะครับว่า ซิม ดี แท็ก ของเรามัน เปิดใช้ ห้าG หรือยังนะครับ วิธีกดก็ง่ายๆนะครับ เข้าไปเลย ปุ่มโทรออกนะครับ กดตามนี้เลยนะครับ ดอกจัน ห้าห้าห้า มันจะเปิด การใช้งาน ห้าG ให้กับเรานะครับ กดสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ แล้วก็เครื่องไหนที่เปิดใช้แล้วก็เขาก็จะเปิดใช้ให้นะครับ เครื่องไหนยังไม่เปิดเขาก็จะ ทำการเปิดให้ เขาจะส่งข้อความมา เรากดตกลง สังเกตดูสัญญาณ สัญญาณอินเทอร์เน็ต มันเหมือนจะตัดหายไปแล้วมันก็จะเปิดมาใหม่นะครับ ครั้งแรกที่ผมกด อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ นี่ข้อความเข้าแล้ว เขาบอก หมายเลขนี้สมัคร ใช้บริการ ดี แท็ก ไว้แล้ว นี่เห็นข้อความอันแรกนะครับ มันบอกว่าคุณได้สมัคร นี่ผมกดไปครั้งที่สามแล้วนะ เฮ้ไม่มีจ่ายเพิ่ม ให้สังเกตสัญญาณ ห้าG แล้วเขาบอกให้ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ โอเค ลองทำตามดูนะครับ ขอบคุณครับ